สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ ปรๅยฟ้ๅเหมือนเดิมนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมา สุ่มแฟชั่นนะคะ ซึ่ง ดองตั๋วแฟชั่นไว้นะคะ 50 ตั๋วนะ วันนี้เราจะมาสุ่ม คลิปนี้เราจะมาสุ่มกันนะว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวต้องไปหาฮวงจุ้ยก่อนไหม ตรงไหนดี ไป สุ่มในบ้านนี่ก่อนเนาะ ในบ้านเลยนะ ไปวัดดวงฮวงจุ้ยของบ้านสักหน่อยนะคะ เผื่อจะได้ของดี โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในบ้านของเราแล้วนะคะ สุ่มตรงไหนดี ไปสุ่ม ในห้องก็ได้นะ ตรงอ่างเนี่ย <laughs> ไปสุ่มตรงอ่าง โอเค เอาแล้วนะคะ ตอนนี้มี 50 ตั๋วนะ 50 ครั้งนะคะ จะเลือกสุ่มแบบทีละครั้งก็ได้นะ หรือจะสุ่มทีเดียว 10 ครั้งเลยก็ได้นะ ลองนะคะ <laughs> ภาวนาขอให้ได้ของดี ซึ่งตอนนี้เราได้ของ ไปแล้ว 2 รายการนะคะเนี่ย ได้น้องอะไรไม่รู้ข้างหลังเนี่ย น่ารัก อยู่ข้างหลังได้แล้วนะคะ แล้วก็ถุงผ้าเนาะ พวกนี้ยังนะ ชุดก็ยังนะทุกคน ชุดนี้สวยจัง โอเค เรามาสุ่มดวงเราดีกว่า ลองจับ 1 ครั้งนะคะ 10 ตั๋ว 1 2 3 ได้อะไรเอ่ย 1 ครั้ง <laughs> ได้ของใหม่ สองรายการ เป็นต่างหูนะคะ โอเค เรียบร้อยไปแล้วนะ หมดไปแล้วนะ 10 ตั๋ว ได้ต่างหูมา 2 ชิ้นนะคะ 2 รายการ 2 แบบ โอเค รอบที่2 รอบที่2 ได้ชุดทีเถอะ ปั้ง <laughs> เย็ดแค่ได้แล้วนะคะ เป็นชุดสีขาวนะ ชุดสีขาว ถุงผ้าใหม่นะ ถุงผ้าใหม่อีกหนึ่ง เสื้อได้แล้ว เป็นเสื้อตัวนี้นะ รอบที่3ค่ะทุกคน แทนแทน <laughs> กากชิบหาย ต่อไปเราจะสุ่ม 10 ครั้งแล้วกันนะทุกคน แต่กดใช้ตั๋วทีละ1นะ โอเค เดี๋ยวฮวงจุ้ยไม่ดีแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวเปลี่ยนฮวงจุ้ยก่อน เปลี่ยนเป็นมุมหนังสือ อ่ะ นั่งก่อน โอเค เหลือ 20 ตัวนะทุกคน สุ่มทีละ1แล้วกันเนาะ ว้าว ได้รองเท้านะคะ ได้แล้วนะ เกือบครบชุดแล้วนะทุกคน ขาดทรงผมนะ ว้าว ได้นี้ด้วย อุ้ยดวงดีจังเลย ได้ตกแต่งข้างหลังนะทุกคน นี่ แต่ใส่น้องหมีดีกว่านะ น้องหมีดูน่ารักดีนะ นี่ก็ดูดีอีกอย่างหนึ่งนะ ดูดีอีกแบบหนึ่ง โอเค สุ่มครั้งที่3ได้ถุงผ้า ตอนนี้ถ้าได้อันนี้ก็คงจะดีเนาะ เอฟเฟกต์ ติดกันไปหรือเปล่า เปลี่ยนมุมไหม เปลี่ยนฮวงจุ้ยนิดนึง ไปออกไปหน้าบ้าน ออกไปนอกบ้านดีกว่า โอเค ออกมานอกห้อง ออกมานอกบ้านแล้วนะทุกคน โอเค มุมนี้แหละนะ เทสดวงใหม่ กดอีก6ครั้งนะทุกคน ไม่ได้ ครอบครองเรียบร้อย มันก็จะย่อยเป็นตัวนี้ให้เรานะ ป้ายคอสตูม ว้าว ได้เสื้อแล้ว สวยงาม สวยงาม อ่ะ เหลือ10รอบสุดท้ายนี่ทุกคนเราจะสุ่มทีเดียวเลยนะ เหลือ10รอบสุดท้ายเราจะสุ่มทีเดียวนะ กดทีเดียว 10ครั้งเลย เปลี่ยนมุมนิดนึง บนสะพานแล้วกันเนาะ บนสะพานแล้วกัน เอาละ รอบนี้ขอให้ได้ ขอให้ได้ ขอให้โดน ผมเพียง เย็ดเค ครบแล้ว สุดยอดเลย ได้2อย่างเลยอะ เฮ้ย มุมนี้ดีเว้ย โอเค เราหมดแล้วนะ ตั๋วฟ้าเราหมด เอ้ย ตั๋วสุ่มเราหมดละ โอเค วันนี้เราได้ 1 2 3 4 5 6 นี่เราได้ผ้าแล้วเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ คล้ายๆแว่นตาเลย โอ้ สวยนี่หว่า แล้วก็ถุงผ้านะทุกคน ถุงหอม แล้วก็ได้ต่างหูนะคะ โอเค วันนี้ถือว่าดวงค่อนข้างจะดีนะ แต่ถ้าจะให้ดีมากนี่ก็คือได้พวกนี้นะ นี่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  ผมขาวผมงอกนะ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สุ่มแฟชั่นเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเราเก็บป้ายคอสตูมไว้ทำคลิปหน้านะ เราจะไปย้อมสีแฟชั่นกันนะคะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย